นาคประสิทธิ์ Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาตามสัญญาเนาะก็มาดูดวงให้คนที่เกิดวันศุกร์กัน เราก็จะเริ่มจากเหมือนเดิมเนาะเราก็จะเริ่มจาก ด้านการงานเหมือนเดิม อ้าว การงานของคนวันศุกร์จะเป็นยังไงเนาะ การงานของคนวันศุกร์นะครับสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างเนาะก็ตอนนี้งานกำลังไปได้ด้วยดี นะครับ กำลังขับเคลื่อนได้เรื่อยๆเลย เป็นไปได้ดีทีเดียวอาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดี อาจจะได้ปรับตำแหน่งหรืออาจจะได้เพิ่มเงินเดือนเนาะสำหรับคนวันศุกร์ แต่อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงเนาะทำดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินของคนวันศุกร์กัน การเงินของคนวันศุกร์จะเป็นยังไง การเงินของคนวันศุกร์นะครับ ก็อาจจะติดขัดนิดนึงเนาะจาก บริวารคนรอบข้าง ต้องใช้จ่ายอย่างระวังเลยทีเดียว เนาะอาจจะมีเรื่องทำให้เสียเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรต้องคิดไตร่ตรองตรึกตรองดีๆ เหมือนเดิม ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยครับ เรามาดูเรื่องความรักของคนวันศุกร์กัน ความรักของคนวันศุกร์นะครับ อาจจะเต็มไปด้วย ตอนนี้ เหมือนกับคุณกำลังคุยอยู่ ถูกต้องปรงใจกับหลายๆคนเนาะ แต่สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะเลือกเองว่า ใครที่เหมาะสำหรับคุณมากที่สุด นะครับ อาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณเวลาคุณมีปัญหา และตัวก็เป็นได้เนาะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคนมีคู่จะเป็นยังไงคนวันศุกร์ สำหรับคนวันศุกร์นะครับ สำหรับคนที่มีคู่ในวันศุกร์ ให้ระวัง นะครับ อย่าใจร้อน อย่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไปเนี่ยอย่าด่วนตัดสินใจอะไรนะครับ อย่าใช้อารมณ์ เพราะว่าคุณจะเจอปัญหา เกี่ยวกับคนรอบข้างรอบตัวคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับ หลายๆอย่างที่ทำให้คุณเศร้าหมองใจไม่สบายใจเนาะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆแก้ปัญหา ถึงจะสยบ ทุกอย่างได้อย่าใช้อารมณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าวันศุกร์จะเป็นยังไง เราจะขอสรุปโดยรวมของคนวันศุกร์นะ โดยรวมของคนวันศุกร์นะครับ คุณเป็นคนที่ สู้กับทุกปัญหาแบบโดดเดี่ยว แต่ก็มักจะหาทางออกได้เสมอ แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึง ถามหาโชคลาภถามว่ามีไหม ยังไม่มีนะครับ จะเจออุปสรรค หลายๆอย่าง มาจากหลายๆทาง เพราะฉะนั้น ต้องแก้ให้ได้นะครับ ใช้สติในการแก้ สวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆก็ช่วยได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนวันศุกร์ ถ้าชอบก็ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ